สวัสดีค่ะ ชื่อสุภัตตานะคะ หรือจะเรียกว่านุ้ยก็ได้ ก็ตอนนี้เนี่ยทำงานเกี่ยวกับระบบงานบุคคลของ บริษัทหนึ่งอยู่นะคะ ก็อยู่แถวสาทรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพี่น้อย
ครับ ฉัตรชัยนะครับน้อยครับก็ทำ เป็นบริษัท Export นะฮะแล้วก็เป็นบริษัทโรงงานที่ผลิตเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์ยางนะครับสิ่งแรกประทับใจเนี่ยต้องบอกว่า รู้ว่าโครงการ Land and House นะฮะที่จะทำในส่วนของโครงการนี้พอเข้ามาแล้วเห็นก็คือถูกใจ
เหตุผลหลักที่เลือกซื้อเลยเนี่ยก็คงจะต้องเป็นเพราะเขา เนื่องจากว่าใกล้ที่ทำงานเขาที่สุดแล้ว แล้วก็อีกอย่างรูปแบบของบ้านกับโครงการเนี่ยเรามาดูแล้วก็รู้สึกว่าเหมาะกับชีวิตเราสองคน
ใช่ฮะค่อนข้างตอบโจทย์เพราะว่าเราอยาก
ง่ายๆ
จะอยู่ง่ายๆ2คนอ่ะฮะเป็นสเปซที่รองรับอ่ะฮะสำหรับสองคน
สบายๆ <laughs> พื้นที่ไม่ใหญ่โตเกินไป
อ่ะฮะ พื้นที่น่ารักนะครับในส่วนทั้งห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องนอนใหญ่ครับการจัดวางทำให้เวลาเราออกแบบเฟอร์นิเจอร์เนี่ยค่อนข้างง่ายแล้วก็อยู่สบาย ส่วนรวมในส่วนของสระว่ายน้ำสวนคิดว่าการใช้ชีวิตทั้งวันหยุดแล้วก็วันทำงานเนี่ยสามารถที่จะพักผ่อนนะฮะได้ตลอดนะฮะครับ
แล้วก็มาอยู่ที่นี่เนี่ยเราได้ความสบายใจในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะคะ ก็ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานี่ก็รู้สึกว่าจะเป็นโครงการของแลนด์เหมือนกันด้วย ก็อยู่แล้วสบายใจแล้วก็มีพี่รปภ.ที่ดูแลความปลอดภัยของเราตลอดเวลาค่ะ ก็อยากจะให้คนที่มาดูโครงการนี้นะคะ ก็ลอง ซื้อสักหลังแล้วมาเป็นเพื่อนบ้านกับเราเนาะ
ใช่ใช่เรากำลังมองหาเพื่อนบ้านนะฮะน่ารักน่ารัก <laughs> ครับ